เชิญครับ
ผมอยากทราบว่าจะดูภายนอกผู้หญิงยังไงว่าบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์อะครับ
สิ่งหนึ่งที่ผู้ชายถามหาอยู่เสมอก็คือความบริสุทธิ์ของผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นการรักนวลสงวนตัวของผู้หญิงนั้นไม่ใช่เรื่องที่นะครับ เก่าแก่โบราณเต่าล้านปีนะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่คนยุคใหม่ไม่ควรจะกระทำแล้วเลยนะครับถ้าเกิดใครยังอยากที่จะเป็นภรรยาของผู้ชายนะครับเพราะว่าคุณหมอไม่ได้พูดเองนะครับเขาถามมาแบบนี้ก็แปลว่านะครับ เขาอยากรู้แบบนั้นนะครับทุกครั้งที่เราไปโรงเรียนชายล้วนคำถามนี้จะเป็นคำถามอันดับหนึ่งครับน้องๆผู้หญิงที่ดูอยู่นะครับ ถ้าเกิดตอบว่าจะดูออกไหมคำตอบก็คือต้องตอบว่าดูด้วยหน้าตาดูด้วยอะไรดูไม่ออกหรอกครับ แต่ดูด้วยท่าทางบางอย่างหลังจากคบไปสักระยะหนึ่งหรือถ้าเกิดว่าไปมีความสัมพันธ์อะไรก็อาจจะรู้ได้หรืออาจจะรู้ได้จากการสืบประวัตินะครับอันนั้นก็ต้องคิดกันเอาเองแต่ปัญหาที่อยากจะฝากน้องๆก็คือครับน้องๆผู้ชายว่า ถ้าผู้หญิงเขาไม่บริสุทธิ์ใครเป็นคนไปทำเขาไม่บริสุทธิ์ก็ผู้ชายเราไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะให้เขารักษาความบริสุทธิ์ไปถึงวันแต่งงานคุณก็อย่าไปทำให้ผู้หญิงเขาเสียความบริสุทธิ์ไปก่อนวันแต่งงานสิ ถ้าเราอยากจะมีกุลสตรีเราก็ต้องมีสุภาพบุรุษจริงไหมครับสำหรับทุกๆท่านที่ชมรายการเราอยู่ในเมื่อเราต้องการจะยึดแบบนี้แล้วคุณครับเป็นคนที่จะทำแบบนั้น